โลก มียารักษาโรคโควิด ขึ้นใน ขณะนี้ มีต้นรักต้นดอกพุดต้นจำปา ส่วนนี้เอามาต้มกิน ได้จะรักแก้โรคโควิดได้ บ้านเมืองเราเดือดร้อนมาก คำสอนของพระพุทธเจ้าก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องออกมาพูด ต่อไปพศ2มหาโลกาสิไว้วัน คนตายอยู่สันพระอินทร์นั่นใช้กรรม อันนี้เป็นคำทำนายโลก ต่อไปก็เป็นพุทธทำนาย เมื่อพระพุทธเจ้ายังพระทรงพระชนอยู่ ได้ตรัสกับพระสาวกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่เราตถาคตปรินิพพานแล้ว ปลายพุทธันดรค่อนพุทธกาล ศาส พระสารีริกธาตุของเราตถาคต ที่แตกไปกระจุกกระจายจะมาประชุมกันเข้า เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มีรูปมีเวทนามีสัญญามีสังขารวิญญาณ แล้วจะมาประชุมกันเข้า แล้วจะแสดงธรรมให้ประชาชนฟังอีกครั้งหนึ่ง จึงจะเข้าสู่ปรินิพพาน พระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านั่นก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เอง ต่อไปจะเล่านิทานให้ฟัง เหลือพระโคดมกับพระศรีริเมตไตร สองพระองค์นี้ พระโพธิสัตว์สองพระองค์นี้ก็จะเสี่ยงดอกบัวกัน ว่าผู้ใดจะได้มาตรัสรู้ก่อน แต่บังเอิญดอกบัวของพระศรีริเมตไตรบาน แต่พระโคดมไปขโมยเอา ของพระศรีริเมตไตรบอกว่าของพระโคดมบาน พระศรีริเมตไตรก็เลยบอกว่า ถ้าของว่าของท่านบานของท่านก็ตรัสรู้ไปก่อน แต่ศาสนาของท่านจะมีธรรมะ 2,500 ปีเท่านั้น อยู่ 2,500 ปี บ้านเมืองของท่านจะวุ่นวาย จะเกิดภัยวิบัติต่างๆนานา เรา ขอฝากดอกบัวดอกหนึ่งไปบานกลางศาสนาของท่าน ขอให้ท่านไปตรัสรู้ก่อนเถิด เมื่อพระโคดมก็รับอย่างนั้นแล้ว ก็มา รับเอาดอกบัว ดอกบัวกลางศาสนานั้นก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านี่เอง พระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้คนเอาลูกปีมะ นอกจากปีมะแล้วก็ปีชวดสนุกก็ดี พวกนี้มีหิริโอตตัปปะ มีความสะดุ้งกลัวต่อบาป ว่างนอนสอนง่าย พวกปีมะนี่พวกเทพมาเกิด จะ ไม่ฆ่าเสร็จพอดีโควิดก็เข้ามารอบสอง รอบนี้ร้ายแรงมาก ขอให้ท่าน จงอย่าลืมยาไปต้มกิน มี รากดอกพุด ดอกรัก และแก่นจำปามาต้มกินแก้โควิด อันนี้เราจะปลอดภัยจากโรคโควิด โรคโควิดมาครั้งนี้ร้ายแรงมาก ขอให้ท่าน จง รักษาสุขภาพให้ดี คนที่อยู่ประเทศจังหวัดเราภาคเรานี่จะไม่มีมากเพราะว่าบารมีของปู่ชีปะขาวคุ้มครอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ไม่ค่อย เป็นคู่กัน
เป็นสื่อกลางนะลูกสื่อกลาง ให้ลูกมีศีลมีธรรมนะลูกในหมกในใจลูก อย่าขาลั่นฟันแทงกันลูก
มีเมตตาซึ่งกันและกัน และโรคโควิดก็จะผ่านไป
คำว่าวัดเนาะลูกคือการวัดใจเด้อลูกเด้อคำว่าวัดคือการวัดใจ บ่เข้าวัดก็ได้บุญลูก
แม่นอยู่
อยู่ที่การวัดใจเด้อลูกเด้อ
ว่าเขาวัดก็ได้บุญละอยู่จังซี่ละมีเมตตาซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อ
บ่เห็นแก่ตัวเด้อลูกเด้อ กินนั่นทานนำเด้อลูกเด้อที่พ่อพาเฮ็ดลูก
ครับ
ใกล้ถึงเวลาแล้วลูก มาค่อยเปลี่ยนค่อยไปนะลูกเนาะ
สาธ
บรุรยายธรรมเรียบร้อยนะลูกเนาะ
สาธุ
เดี๋ยวพอสิมีงานให้เฮ็ดต่อเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ต้องหมั่นฝึกฝนลูก บัดนี้สิได้นิมนต์ปู่ตารับกองยาวกันเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
แล้วจังรำถวายชุดนาค ให้ปู่ชีพระขาวลูก
ค่ะพ่อ
และพ่อสิปล่อยโศกปล่อยลาภ
แล้วเขาเกิดมาป้อนกับคนแล้วจะ
ให้ลูกให้หลานเด้อลูกเด้อ เอาบัดนี้นิมนต์ปู่ตาเด้อลูกเด้อ
กองยาวติดบัดนี้
ถวายกองยาวลูก
ค่ะ
แล้วไปวันเนี่ย
ค่ะ
เอาจังซั่นละว่าของข้าข้า
ครั้งแรก
จากมาว่าอีหยัง
ครั้งแรกครั้งแรก
เอิ้นของเหย้าแน่
ทดสอบทดสอบถัดว่า
test
ทดสอบ test test
นั่นล่ะ
เขาพาวานี่
ครับ
วันนี้สิจะรับของเงาถัดว่า
ค่ะ
พ่อแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนี่ล่ะ
ขึ้นเลยพ่อพ่อขึ้น
รอเลย
เอากองเหย้ากองเหย้า
ก่อนเนาะพ่อเนาะ
เป็นอีหยังมาฆ่าข้ออยู่เอาออกทางแม่ เอาออกทางแม่มันอีหยังฆ่าอยู่เห็นบ่มันสิเต้นได้ ของดีเจ้าน่ะ น้องช้างมันใหญ่คักใหญ่ไหนใช่ปะ
กองยาวกองยาวครับผมกองยาวกองยาว
เออ จังซี่ได้ไหม เออบ่ถอดก็ได้ดอกเออ พ่อไปออกยูทูบไปพ่อไปออกยูทูบกัน พ่อไปออกยูทูบกันไกลๆมูกัน หาเฮงเฮงสมซื้อน่ะเนาะ